สิงห์ เอสเตท บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ใส่ใจในคุณภาพและมุ่งสร้างคุณค่าให้กับชีวิต โดยพัฒนาธุรกิจอาคารสำนักงานและสร้างฮับของออฟฟิศแห่งใหม่ในกรุงเทพ แนวคิดนี้นอกจากตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ทำงานออฟฟิศแล้วยังสร้างสังคมคุณภาพให้กับชุมชนรอบข้างด้วย คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ริมถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะฝั่งนี้ไปทางห้าแยกลาดพร้าวครับและโครงการที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังผมนี้เขาเรียกว่า Business Hub วิภาวดีครับจะเป็นฮับของย่านออฟฟิศแห่งใหม่ในย่านนี้ครับเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของคนออฟฟิศนะฮะยุคใหม่คือยุคหลังโควิดนั่นเองครับแต่ความสำคัญก็คือว่าเขาใส่ใจครับใส่ใจในทุกรายละเอียดของโครงการนี้โดยเฉพาะเรื่องของชุมชนโดยรอบของโครงการครับและวันนี้ผมจะพาผู้ชมมาหาความจริงว่าเรื่องความใส่ใจเรื่องสังคมคุณภาพหรือเรียกว่า enriching community นั้นมันเป็นอย่างไรเขาใส่ใจใส่ใจทุกรายละเอียดนั้นมันคืออะไรวันนี้ผมนัดแขกรับเชิญพิเศษเอาไว้เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในพร้อมกันเลยครับ ผมอยู่กับคุณนริศ เชยกลิ่นครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัทสิงห์เอสเตทจำกัดมหาชนมายืนกับผมแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหโครงการใหญ่โตมโหฬารมากๆต้องถามแบบนี้ว่าโครงการนี้มันคืออะไรครับแล้วแนวคิดมันเริ่มต้นจากอะไรครับ
ครับ โครงการนี้ต้องถือว่าเป็นโครงการ Business Hub อาคารสำนักงานที่จะเพียบพร้อมที่จะดูแล Community แถวนี้เราเรียกว่า
ครับ
Enriching Community
ครับ
ก็คือเราจะดูแลผู้ที่มาทำงานที่นี่
ครับ
เราจะดูแลผู้คนที่อาศัยอยู่รอบๆนี้อย่างดี
รอบนี้เลย จริงๆนะฮะไทยรัฐทีวีอยู่ไม่ไกลเลย
ครับ
ผมเดินมาได้นะฮะต้องถามว่าโครงการนี้มันเป็นยังไงมันมีกี่ชั้นมันมีความทันสมัยยังไงแล้วก็มันจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ใกล้ๆ โครงการนี้อยู่บนพื้นที่ประมาณเกือบ7ไร่นะครับ
ครับ
แล้วก็สูง 35 ชั้น
ฮะ
มีพื้นที่ที่ให้เช่าเนี่ยประมาณสัก
ครับ
55,000 ตารางเมตร
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เป็นออฟฟิศเกรด A ทุกๆอย่างที่เราสร้างในที่นี้จะเป็นเรียกว่า Service Community แถวนี้ทั้งหมด
ครับ นี่คือโครงการ S OASIS ที่เป็น Office Building Grade A ระดับ LEED Gold Version 4 หรืออาคารสำนักงานโครงการใหม่ล่าสุดของสิงห์เอสเตทที่มีทุกอย่างครบครันรอบด้านทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกความปลอดภัยสุขอนามัยที่ตั้งใจวางระบบไว้อย่างดีที่สุดให้สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนทำงาน โครงการนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจที่ว่าเราไม่เพียงแค่สร้างตึกให้เสร็จแต่เราจะตั้งใจสร้างสังคมที่มีคุณภาพให้ทุกที่ที่เราไปอยู่จะต้องดีไปด้วยกันทั้งผู้เช่าผู้ค้าและชุมชนรอบข้าง โดยมองถึงความเชื่อมั่นและเชื่อใจหรือทัชที่จะเป็น value enricher ให้กับทุกๆคนซึ่งเป็นจุดยืนของสิงห์เอสเตทในการส่งมอบสิ่งเหล่านี้กลับไปสู่สังคม นอกจากโครงการ S OASIS ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วสิงห์เอสเตทยังได้เข้าไปพัฒนาอาคารสำนักงานขึ้นมาอีกหลายแห่งอาทิอาคารซันทาวเวอร์อาคารเมโทรโพลิสและสิงห์คอมเพล็กซ์ซึ่งได้ทำให้พื้นที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเช้าเราได้ไปดูอาคารซันทาวเวอร์มาแล้วเห็นบอกว่าทางด้านของสิงห์เอสเตทเข้าไปบริหารช่วงกลางปี
ครับ
58มาก็สักประมาณ
ครับ
5 ปีแล้ว
ครับครับ
เห็นทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องของสุขอนามัย
ครับ ครับ
เราเข้าไปบริหารจัดการและดูแลยังไงบ้างครับ
จริงๆ Sun Towers เป็นอาคารเก่านะเป็นอาคารที่เรียกว่ามีการดูแลมาอย่างดีในอดีต
ครับ
นะเพียงแต่ว่ามันก็ยังเรียกว่าล้าสมัยไปหน่อย
อืม
สิ่งที่เราทำก็คือเข้าไปปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยในแง่ของการตกแต่งภายในตรงล็อบบี้เรากำลังจะเปลี่ยนลิฟต์
ครับ
เพื่อประหยัดทั้งพลังงานและเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้เช่านะครับเรามีเครื่องในการตรวจจับอุณหภูมิ
ครับ
เครื่องในการตรวจจับโลหะนอกจากนี้ก็ยังมีการปรับปรุงเรื่องของ Sun Plaza
ครับ
นะครับเดิมก็เป็นตลาด local ธรรมดาแต่ตอนนี้เราปรับให้มีเรียกว่า
อ่า ครับ
food court ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ในแถวนั้นทั้งหมดเนี่ยต้องเรียนว่าเราไม่ได้มุ่งผลเรื่องของกำไรอย่างเดียว Singha Estate เนี่ยเราเน้นคำว่าคุณค่า
ครับ
เราสร้างคุณค่าให้กับทุกคน
แนวคิดของคุณนฤทธิ์กับสิงห์เอสเตท
ผมเชื่อในความยั่งยืน
อืม
ผมเชื่อในความที่ลูกค้าจะเห็นถึงความตั้งใจดีของเรา
ครับ
นะครับหลายๆอย่างที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำแล้ว มันจะมีต้นทุนสูงขึ้นแต่เราเชื่อว่าในระยะยาวเราจะได้รับสิ่ง เดียวกันตอบแทนกลับมาจากลูกค้าคู่ค้าของเรา
อย่างสิงห์คอมเพล็กซ์ที่เราอยู่ตรงนี้ฮะเราทำอะไรที่มันเกิดขึ้นได้บ้างแล้วครับ
อย่างที่เห็นชัดๆเมื่อกี้ที่ผมพาเดินเข้ามาก็คืออุโมงค์
อืม ครับอืม
และอุโมงค์ซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างอาคารของเรากับรถไฟฟ้าใต้ดินนี่คือประโยชน์สาธารณะ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราทำในการลงทุนเข้าไปเนี่ยเป็นจำนวนเงินค่อนข้างมาก
อืม
แต่มันทำให้ผู้คนที่อยู่แถวนี้สามารถใช้ได้
ครับ
อโศกเนี่ยเป็นที่ที่ข้ามถนนยาก
ถูกต้อง
งั้นการที่เชื่อมอย่างเงี้ยมันทำให้นักศึกษาเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะมศวเนี่ยสามารถเดินลอดข้าม
อืม อ๋อ
ไปฝั่งนู้นได้หรือว่า คนที่อยู่ คอนโดในฝั่งนู้นมี
ครับ
3-4 แท่งเนี่ยสามารถลอดมาฝั่งนี้อย่างเช่นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
ครับ
ก็เป็นที่ที่ บุคคลภายนอกใครก็ได้เข้ามา
ใครมานั่งก็ได้
เรามีซูเปอร์ Wi-Fi ให้ใช้ฟรี
อืม ครับ
ทุกคนก็เข้ามานะครับเราก็ผมเชื่อมั่นว่าเราได้รับการ
อืม
ตอบรับที่ดีในเรื่องที่เราทำ
ครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากหลักคิดในการบริหารงานของคุณนริศที่ว่าเราต้องสร้างคุณค่าให้กับทุกคน ทั้งคนในองค์กรและชุมชนรอบข้างโดยจะปลูกฝังให้คนในองค์กรยึดมั่นในหลักคิดนี้เช่นเดียวกันเพื่อให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคุณค่าให้กับสังคม สุดท้ายก็จะเกิดเป็นความร่วมมือร่วมใจกัน ถ้าเราย้อนกลับไปที่โครงการ S OASIS ใครจะเป็นผู้เข้าไปใช้ไปเช่าไปใช้ประโยชน์จากโครงการนี้
เราคิดว่า ธุรกิจที่เป็นเป้าหมายหลักๆของเราน่าจะเป็นธุรกิจที่เป็นเรื่องของ tech
ครับ
เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ อีคอมเมิร์ซนะครับต่างๆซึ่งเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจของอนาคต
ครับ
นะครับธุรกิจที่เป็น Service Provider ต่างๆหรือแม้กระทั่งธุรกิจพลังงาน
ครับ
เพราะว่าอยู่แถวนั้นก็ใกล้ๆกับ Energy Complex ตรงนั้นจะเป็น hub ใหม่ของกรุงเทพนะ
ใช่ครับ
ต้องเรียกว่ามันจะเป็นแลนด์มาร์คที่มีชีวิต
ครับ
นะครับเพราะว่าเราไม่ได้สร้างตึกอย่างเดียวเราสร้างชีวิตให้กับคนที่นั้นให้สมกับเป็น Oasis Oasis มันก็คือ
ครับ
สัญลักษณ์ของชีวิตในทะเลทรายนะว่าเรา
จากไม่มีชีวิตให้มันมีชีวิตขึ้นมา
ให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาเราคาดว่านะครับอาคารก็จะสามารถแล้วเสร็จเปิดให้บริการได้ตั้งแต่ quarter 3ปีหน้าปี
ครับ
2564 เป็นต้นไป
ครับ จากวันแรกจนถึงวันนี้สิงห์ เอสเตทภายใต้การนำของคุณนริศเชยกลิ่นได้ตอกย้ำอย่างเห็นได้ชัดว่าความใส่ใจมีความสำคัญมากกว่าผลกำไรที่จะได้รับ และเมื่อสิงห์เอสเตทเข้าไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็จะต้องดีขึ้นตามไปด้วย ที่น่าจับตามองคือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ย่านวิภาวดีกับโครงการ S OASIS ที่จะแล้วเสร็จปลายปี 2564 จะเป็นอีกหนึ่งสังคมคุณภาพครับ